อี พี ที่ สิบห้าจุดหนึ่ง ตอนนี้เราพาท่านมาที่ งานประเพณีวิ่งควาย ของจังหวัดชลบุรี ซึ่งเราถ่ายทำอยู่ที่ริมทะเล ถ้าชอบเราครับอย่าตื่นอย่าลืมติดตามเรา อ่ากด subscribe กดไลค์กดแชร์และอย่าลืม อ่ากดติดตามเราด้วยนะครับ เราจะมีคลิปดีๆมานำเสนอให้กับท่านได้ชมอีกครับเรื่อยๆนะครับ
เราอ่ะ
ดูเดินก่อนดูดู
หลามเผาเองนะ
นู่นเลยหัน
ร้อยลอยเลยจ้ากินได้จ้า หลามเผาเองนะพี่
ครับ เอ๊ะเจ๊น้องขายทุกวันหรือเปล่าแต่เย็นพรุ่งนี้เช้าขายหรือเปล่า
ขายวันเสาร์วันเดียวค่ะ
เหรอ
ซื้อได้ซื้อเลยค่ะอันนี้สามร้อย ใช่อันนี้สองร้อยสองร้อยแปดสิบ
ขายเฉพาะวันเสาร์วันเดียวปลากุเลา เค็ม โอ้ว่าแกงเขียวหวานนะ
เก็บเก็บนั่งก่อน
สิบบาทร้อนๆเลยจ้าแวะชิมก่อนได้นะคะ
สิบไม้พอ
บ้านหรือแยกคะ
ประเพณีการวิ่งควาย ของงานประจำปีของชลบุรีนะครับ
ไม่รู้อร่อยอ่ะลอง ลองชิมก่อนนะเนี่ยไม่ได้เลยนี่กระดาษทิชชู่อยู่นี่ ลองเนี่ยอ่ะ ไลฟ์สดไลฟ์สด เออ โอ้ยแม่ไงเนี่ยปลาเนี่ยน่าเนี่ยเนี่ยน่ากินไหมเนี่ย
เดี๋ยวซื้อ
เนี่ยปลาหัวหัวกุดเนี่ยไอ้โอ้
กุเลา
โอ้
พี่รับอะไรจ้าปลาหวานถุงเดียวร้อยหนึ่งนะคะ เรายอดปลาเลยนะคะ มากันใหม่ๆฝนมาแล้วขายถูกไปเลยจ้า
ทอดแล้วแกงส้มเนาะ ไม่ทอดแล้วแกงส้มไลฟ์สด ทอดแล้วแกงส้มเนี่ยสุดยอด
รับอะไรเชิญเลยค่ะ
ชอบไหมคุณหวานชอบไหม
อ่าใช่โอ้โห แม่เนี่ยทอดแล้วแกงส้มซะหน่อยนะ
แกงส้มนะข้าวข้าวร้อนๆเลยนะ
ใช้ได้เลยเข้าเลยใช่ ใช่เข้าร้อนใช่
พอร้อนๆได้เลย
เอออร่อย อันนี้คือปลาอะไรฮะปลาปลาหัวกุดเหรอ
กากุเลาจ้า
เรากุ
กุเลา
ปลากุเลา
อ๋อกุเราโอ้นี่กุเรา
เขาที่มีเล็กมีใหญ่มีอะไรพวกนี้นะ
นี่อร่อยเนี่ยกุเราเนี่ยกุเราอร่อย
ตัวใหญ่ๆมันก็มีใช่ไหม
ใหญ่ๆก็มีพี่ช่วงนี้มันมันกินเจ
เนี่ยเกียร์ไซนี่อร่อยเนี่ย นี่ไซนี่โคตรสุดยอดเลยเนี่ย
ใจนี้ก็ยอดแล้วพี่
ใช่ไซนี่กำลังกินเลย แหมเนาะบีบมะนาวเลยนะ
ขายโลเท่าไหร่ครับ
สองร้อยแปดสิบจ้า
เนี่ยเหรอไซนี้เหรอ
เนี่ยซอยพริกขี้หนูเนาะบีบมะนาวโอ้หอมแดง แซ่บเลย
แต่แต่แต่ต้องแต่มันต้องแพ็คดีๆเพราะจะเหม็นรถ
แบบแบบ ใช่
แพ็คถ้าเอาก็แพ็คใส่ถุงให้อย่างดีเลย
ใช่ อ๋อ อืมเราไม่มีเวลาต้องเช้ามาเช้ามามาใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวขากลับให้โอซื้อใส่
เออทำใหม่แต่เขาไม่เปิดมั่งตลาด
ไม่เดี๋ยวซื้อนี่เลยตอนนี้แหละ
เออ
แช่เย็นได้เช้ากลับบ้านเลย
แพ็คเลยแพ็คแล้วก็เราไปแช่เย็น ซื้อสักสองโลดิโลนึง
อืม
พอได้กิน ใช่ไหม
นั่งโต๊ะ
กันก่อนได้เลยนะจ๊ะ
โอ้ตัวใหญ่โลเท่าไหร่ฮะเนี่ย
เป็นจานค่ะ จานสามร้อยค่ะ
เป็นจานจ้าจานสามร้อยจ้า
จานละสามร้อยจานถึงโลไหม
ไม่ถึงค่ะ
หย่อนไปนิดนึงจ้า
แต่ตัวใหญ่นะ
จ้า เลือกกันก่อนได้เลยนะจ๊ะกุ้งเผากุ้งอบเกลือกันเลยจ้ะคุณพี่จ๋าแวะกันก่อนได้เลยนะจ๊ะ รับประกันเนื้อแน่นๆกันเลยนะจ๊ะ เนื้อแน่นนะรับประกันเนื้อค่ะ
เออ
สดแน่นมากเลยค่ะ
ร้านครูติ๋ม
เนี่ยปูม้าปูติ๋
อ๋อ
เอาไหม
มค่ะเนี่ยแหละค่ะเนี่ยแหละค่ะจ้ะ
ร้านครูติ๋มเหรอ
เปอร์อยู่
อ๋อซุปเปอร์
ยูทูบเบอร์ค่ะ
อ๋อยูทูบเบอร์อุ้ยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะปูม้าคุณติ๋มค่ะ
ครับ ร้านครู
สดแน่น
ครับอยู่ตรงไหนฮะร้านฮะ
อยู่
ร้านประจำมีไหม
จริงๆร้านประจำอยู่ตรงบางทรายค่ะ
อ๋อบางทรายเขาบางทรายนู่นนะเนาะ
ใช่ใช่เส้นบางทรายค่ะ
อ๋อครับ
จ้ะ แต่ถ้าวันเสาร์ก็ตรงนี้ค่ะ
ครับ
จัดเต็มเลยค่ะ
โอ้นี่ก็ผมโอ้โหนี่แกะเลยเหรอ
อ๋อมีมีไซส์เดียวเหรอฮะใหญ่ๆไม่มีเหรอครับ
ใช่
อืม
ก็คือใส่ ไซส์ที่มันใหญ่สุดก็คือประมาณนี้ของสัปดาห์นี้ค่ะก็คือโอเคเท่านี้ค่ะ
อ๋อครับ
ครับ
อ๋อเอาอย่างนี้กล่องหนึ่งแล้วกันครับ
นี่สดสดสดจีเลยไหม
ค่ะ สดค่ะถ้าไม่สดไม่แน่น คุณติ๋มให้ปรับสองเท่า
อ่าฮะ
อ่านี่นี่เอาเจ้าของร้านเขาบอกเองว่าถ้าไม่สดไม่น่าให้ปรับสองเท่า
โอเคไหม อ่าไม่สดไม่แน่นให้ปรับสองเท่า
อ่าแล้วอย่างนี้ล่ะคะ
<laughs> สุดยอดสุด
ต่างกันยังไง
อันนี้อันนี้ก็คือแกะให้เรียบร้ร้อยก็คือพร้อมทานได้เลยสำหรับคนที่ขี้เกียจทานปู
ยอด
เออ
ฉันรู้สึกว่าฉันไม่อยากฉันไม่มากับการกินแบบเนี้ย
อ่าครับครับ
อ่าอ่าใช่
เอาแบบนี้ไหม
ฉันฉัน
แกะแล้วทานได้เลย
เอาเนี่ยเอาไซส์ใหญ่เลยเกี้ย
ก็เหมือนกันไซส์เดียวกัน
เหมือนกันค่ะไซส์เดียวกัน
แกะแล้วไง
อะไร
เพียงแต่ว่าเขาเอามาทำแบบนี้
แต่อันนี้อันนี้แก่
อันนี้แกะแล้ว
ใช่
แล้วไง
เก๋นั่นไง
ใช่ใช่
อ๋อแก่แล้ว
แกะแล้ว
ใช่
เดี๋ยวแก่แล้วเดี๋ยวแก่แล้ว
ทานได้เลย
ใช่แล้วลองทานดูนะ
ครับ
แล้วเนี่ยเบอร์โทรคุณติ๋มมีนะคะโทร
อ่ะ
ครับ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 
มาค่ะ แล้วก็ ถ้าไม่สดไม่แน่น
ครับครับ อันนี้อะไรปูไข่เหรอ
มาเอา มาเอาเจ็ดร้อยคืน
อันนี้ปูไข่นะครับ
ให้สองเท่าจริงนะ
อันนี้ปูไข่หรือเปล่าฮะ
จริงนะจริงนะคุณติ๋ม
ใช้ได้เลย
เจ๊เจ๊นี่อันนี้ปูไข่เหรอ
ปูทะเลไข่ค่ะ
อ๋อปูปูดำไข่
ใช่ใช่
อันนี้แพ็คเท่าไหร่แพ็คสามร้อยห้าสิบ
สามร้อยห้าสิบเหมือนกัน
แพ็คสามร้อยสิบเก๋
ถ่ายเดี๋ยวถ่ายซูมเข้ามาใกล้ๆอ่ะ
โอ้สุดยอดสดทุกเขาบอกถ้าไม่สดนี่ไม่
ซูม
ถ้าไม่สด
ต้อง
ใกล้ๆแล้ว
แม่ค้า
มามาไม่
ก็ซูม
ให้ปรับ
ขายเลยนะ
ป้าย
ใช่ให้ปรับสองเท่าเลยค่ะ
โอ้สองเท่าเลย
ซูมใกล้ๆแล้วก็ซูมป้าย
แม่ค้าจะจ่ายคืนเอ่อเจ็ดร้อยค่ะ
อันแน่ ธรรมดา
แม่ค้าใจปั้มนะคะเพราะว่าแม่ค้าเนี่ยของแม่ค้าเนี่ยจะสดมากมั่นใจมากกับกับ
เขามั่นใจไง
ใจมากนะครับสวยด้วยนะสวัสดีครับ
ปูที่เรามา ค่ะขอบคุณนะคะโชคดีนะคะโชคดี
อ่าร้านเมื่อกี้ร้านปลาปูปูม้าต้มเจ๊ติ๋มนะฮะ
ปูม้าคุณติ๋มค่ะ
ไอ้เก๋ทำคอนเทนต์ไปด้วย
ครับ ถ้าสนใจยังไงก็ลองมาติดต่อหาทาน
ผมไม่เอากระดาษ
เบอร์โทรศัพท์ก็ติดเบอร์โทรศัพท์ติดต่อแล้วก็เบอร์นี้ครับ
เลือกกันก่อนได้เลยนะจ๊ะกุ้งเผากุ้งอบเกลือกันเลยจ้า
ครับนี่เบอร์โทรศัพท์ติดต่อครับ
ป้ายเนี่ยค่ะ ถ้ามาก็อยู่ตรงนี้ได้เลยตรงตีนสะพานแรกนะคะ
ครับตามป้ายที่เขียนบอกเองครับ
เดี๋ยวผมตัวมาย่อยสลาย
ครับ ครับอยากชอบเราก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ
เนี่ยมีบริเวณด้วยบริเวณ
นะครับเดี๋ยวเราจะมีผลงานดีๆ
อยู่ในรถ บริเวณด้วย
ติดตามให้ท่านได้ได้ได้ชมอีกนะครับ ท่านที่ติดตามเราก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
เชลชีสไข่กุ้ง ถ้าจะมีแบบเนี้ยเชลชีสธรรมดา ค่ะชุดละร้อยหมดเลยค่ะลูกค้า อันนี้ไปเขาไปเวฟเองค่ะ ถ้าไปเวฟเองมันจะยืดเลยไงถ้าเรากินตอนร้อนๆอ่ะ
ปลากระพง อันนี้ปลาอะไรอินทรีเหรอ
อินทรีสดค่ะทอดรับน้ำปลาค่ะ
โอ้ตัวเบลอ นี่ทำจริงแล้วเป็นตัวต้องตัวใหญ่มากไงนะ
อ่าตัวนี้สามตัวละสามโลกว่าค่ะสี่โลค่ะตัว
ขายชิ้นเท่าไหร่ฮะ
ร้อยยี่สิบค่ะ แล้วชิ้นเล็กห้าสิบ
อ๋อครับครับ
อะไรกันไหมจ้ายำยำกันไหมคะ
เอาชิ้นหนึ่งครับ
จ้ะชิ้นไหนคะเอาไข่ไม่ไข่เลือกเอาเลยค่ะ
เอาชิ้นใหญ่เนี่ยเลยเอาชิ้นใหญ่เนี่ย
อ่า ไข่ก็มีนะคะ
เอาชิ้นใหญ่เนี่ย
อันนี้นะคะ
ครับชิ้นใหญ่เลย
หมึกหมึกหน้าถ่ายหมึกนะหมึกหน้าถ่าย
จ่ายร้อยยี่สิบด้วย
จะโอเคจัดไปเลย
ชิ้นใหญ่ร้อยยี่สิบค่ะ ชิ้นใหญ่ร้อยยี่สิบค่ะชิ้นเล็กยี่สิบค่ะ
อันนี้แขกรับเชิญเราคุณบังจันบุรีนะครับ
โอ้ยปลาอินทรีทอดเค็มโอ้โหเด็ดขาดเลยนี่แม่มื้อเด็ดจะไปกินข้าวต้มหน่อยวันนี้นะครับบีบมะนาวหน่อยเนาะ ทานอ่าอ่าที่กิน ก็ใส่มาหน่อยดิ อ๋องั้นเลยโอเคขอบคุณมากเลยสุดยอด
เดินลงไปนิดเดียวที่เขานั่งแกะอะค่ะ
ปลาหมึก น่ากินเนาะ อย่างนี้อย่างนี้ไม้เท่าไหร่ลูกพี่ อย่างนี้อย่างนี้ไม้เท่าไหร่ครับผม อันนี้เท่าไหร่นะ โอ้ยดูน่ากินเนาะสุดยอดเลยนะ อืมเดี๋ยวจะไปลงข่าวไงคนคนทนไงทำข่าวหน่อย
ค่ะ
ป้ายดูป้ายหน่อย
ค่ะร้านนี้ออกรายการไปเยอะอยู่พี่
นั่นเหรอเราก็ทำบ้างดิอืม โอเคครับผม สวยสวยสวย
ครับร้านปลาหมึกย่างครับ
อืมวันนี้
อ่า
ยอดนะตัวใหญ่มากเลย
ครับตัวใหญ่ร้านเจ๊ฝนปลาหมึกย่าง ในตลาดเอ่อ
นี่นี่ครับเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไร
อันนี้งานวิ่งไฟนะครับตลาดที่วิ่งไฟจัดตลาดนัดพิเศษขึ้นมา
ใช่ใช่เขามองเราใหญ่เลย
ครับครับ
โอเคนะ
ครับ อ่า อี พี นี้ก็จบที่ อี พี ที่สิบห้านี่ก็จบเป็นเท่านี้นะครับ ยังไงก็ลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ กดติดตามให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะครับ
อ่าตอนนี้ ตอนนี้ทานก่อนครับเหนื่อยทานก่อน